ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life 2และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Sleep Shop ร้านบริการขาย Robux แบบ ID Pass rate 7.2 และยังรับกดผลใน Blox Fruits rate 7ถึง8.5 อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรใน All Star Tower Defense อีก สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Robux Shop ร้านบริการขาย Robux rate 8 เติมเริ่มต้น 100 บาทสำหรับ ID Pass และระบบกลุ่ม rate 5.5 ขั้นต่ำ 1 บาท สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านชิลสโตร์ร้านบริการเติม Robux rate 3-7 และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมด้วยในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะเฮ้ยมีใครสงสัยไหมครับว่าเนี่ยไอ้เจ้าของเขียวๆเนี่ยหรือกล่องของขวัญเนี่ยนะครับมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็วิธีหาเนี่ยทุกคนนะเอามาจากไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับผมทุกคน ก็จะมีใครหลาย ๆ คนนะครับสงสัยเกี่ยวกับมันนะครับผมก็พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม <laughs> แล้วก็จะมาไขข้อสงสัยหรือว่าแบบว่าพิจารณาเอาเองเลยนะครับทุกคนนะสำหรับว่ากล่องของขวัญเนี่ยนะครับมันจะไปทำอะไรยังไงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นการคาดเดานะครับผมนะว่ากล่องของขวัญเนี่ยจะเอาไปทำอะไรทุกคนโปรดใช้จักรยานเฮ้ยวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคนอาจจะแบบว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้นะครับผมทุกคนโอเคมาเริ่มจากวิธีหากันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับกล่องของขวัญขั้นแรกนะครับหรือกล่องสีเขียวที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับผม Christmas Gift นะครับอันแรกนะครับอันนี้ก็คือวิธีหานะครับทุกคนให้เรานะครับมาที่ summon นั่นเองนะครับแล้วก็มาที่ Go Summon ตรงนี้นะครับแล้วเจ้ากล่องของขวัญเนี่ยนะครับจะมาขายที่ Go Summon นะครับผมนะสำหรับกล่อง1ดาวไม่ใช่1ดาว4อันนี้มันเป็นกล่อง4ดาวนะครับผมกล่อง4ดาวอันแรกนะครับก็ประมาณนี้นะเป็นแบบเนี่ย Christmas Gift แล้วยังจะไม่มีเลขโรมันข้างหลังนะครับทุกคนอันนี้คือกล่องขั้นแรกนะครับผมทุกคนนะสำหรับกล่องขั้นที่2นะครับทุกคนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะพี่ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวพี่จะไปเก็บ quest อยู่นะครับผมทุกคนโอเคก็สำหรับอันที่2นะครับวิธีได้นะครับผมทุกคนก็คือการเก็บ quest นะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนนี่เก็บ quest อันนี้นะครับผมนะ Daily Task นะครับทุกคนก็เก็บไปนะครับผมก็อย่างแรกก็คือนะผมเลเวลนะครับ0/1นะครับ Unit to level 20 ก็คือว่าทุกคนต้องอัพนะครับผมตัวละครจากเลเวล1ไปเลเวล20 นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเราอัพจากเจ้าเลเวลสมมุติผมอัพจาก20เนี่ยนะครับไป40 อย่างนี้ก็คือไม่ได้นะครับทุกคนก็คือว่าทุกคนนะครับต้องทำการอัพจาก1ไป20นะครับเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อโอ้โห ผมต้องจัดให้แล้วเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเจ้าบูมาพี่เลเวล20นะครับเราจะทำการ feed นะให้มันซิแตกเข้าไปนะครับทุกคน <laughs> นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาต EVO พวกนี้ก่อนนะครับผมนะโอเค EVO เจ้าตัวพวกนี้ก่อนนั่นเองนะครับปรึบปรึบนี่ EVO ไปก่อนเลยละกันนะครับแล้วก็ อันนี้ครับ EVO อีกปุ๊บนะครับเป็น5ดาวนะครับ1และ โอเคครับผมฟรึบ ขออนุญาต EVO ก่อนนะทุกคนนะโอเคครับผม EVO ปุ๊บแล้วก็ EVO ขึ้น5ดาวเดี๋ยวกันนะโอเคครับ EVO ขึ้น5ดาวฟรึบเรียบร้อยครับผม3ดาวหมดพอดีเลยนะครับเจ้า3ดาวหมดพอดีเลยนะครับผมโอเคก็ได้5ดาวตัวนี้มา3ตัวนะครับแล้วก็จะทำการ EVO เจ้าบูมาเป็นเลเวล40นะครับทุกคนโอเค1 2 3โอเคตอนนี้41นะครับทุกคนเราก็ feed ไปเลยนะครับเบ้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า quest เราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับนี่ครับ quest เราไม่สำเร็จนะครับผมทุกคนนะเห็นไหมคือ quest เราไม่สำเร็จนะครับแต่ถ้าสมมุติพี่ลองอัพจากเลเวล1นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะลองอัพจากเลเวล1แล้วกันนะพี่ขออัพเป็นออไมเนาะ โอเคเราก็จะ feed ไปนะครับเอาตัวกากๆ feed เลยนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บ10 1 2เฮ้ย feed ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้สำคัญไม่ได้ไม่ได้นะครับเราจะทำอะไรอยู่นะครับไม่ได้ไม่ได้โอเค อัพไป7 18 19 20ปึ๊บโอเค feed นะครับ โอเคกดไปปุ๊บเห็นไหมทุกคนเรามาดู quest เห็นไหมครับ quest เราจะได้นั่นเองนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะได้นะครับเห็นไหมได้นะครับทุกคนต้องทำแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าของขวัญที่2ก็คือการหาจาก Daily Task นะครับก็คือนะครับนี่ครับ2อันเสร็จแล้วอันที่3ก็คือ Summon นะครับ1/5นะครับก็ประมาณ5ตัวนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะกดอันนี้10อันเลยแล้วกันเอ้ยไม่เอาดีกว่ากด5ครั้งดีกว่านะครับเฮ้ยหรือกด10เลยโอ้ยพอดีรวยจัดไป10กล่องนะครับติดต่อกันไปเลยครับเพราะว่าเราจะได้เอาตัว EXP 3ดาวด้วยนะครับผม โอเคขอให้ได้ EXP 3ดาวเยอะๆนะครับดูนะครับเราจะได้กี่ตัวนะครับผมโอเคไม่ออกเลยไม่ออกเลยโอ้โห เกลือจัดประหลัดบอกเอ้ยมาแล้วตัวนึงน่าภูมิใจไหมเนี่ย <laughs> ทำไม ultra rare มันได้ดีกว่าวะดูดิโอ้โหดูดิอ๋อ ultra rare อีกแล้วแต่พอใช้เพชรสุ่ม ultra rare หรอไม่ค่อยจะมาแต่พอใช้โกเนี่ยมาจังนะครับโอเคนี่ครับเห็นไหมได้แล้วครับผมโอเคกดไปฟึบนะครับก็คือเราต้องการทำการสุ่มนะครับ5ครั้งนั่นเองทุกคนต่อไปก็ finish นี่ครับเห็นไหม 0/3 mission ก็คือว่าเราต้องเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้จบนะครับผมทั้งหมด3ตานั่นเองแล้วเราก็จะได้เจ้ากล่องของขวัญ2ดาวไม่ใช่2ดาวสิขั้นที่2มานั่นเองนะครับทุกคนนะครับสำหรับการหากล่องของขวัญขั้นที่2ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่องของขวัญชิ้นที่3นะครับหรือกล่องของขวัญชิ้นสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะมีแค่ในเพชรนะครับผมก็คือ summon ปกตินะครับโดยการใช้เพชรสุ่มนะครับจะมีแค่นั้นเลยจริงๆทุกคนจะมีแค่นั้นนะครับผมคือเราจะสามารถหาได้แค่การ summon ด้วยเพชรเท่านั้นนะครับจะไม่มีการไปหาแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีนะครับคือเราจะหาได้แค่ตรงนี้นั่นเองทุกคนก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะครับสำหรับผมเนาะความคิดผมนะครับก็ค่อนข้างที่จะ แล้วสุ่มก็ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะครับมันก็เหมือนพวกตัวพวกนี้เลยนะครับก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าผลตอบแทนอาจจะดีก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็มาสันนิษฐานกันดีกว่านะครับว่ามันเนี่ยนะครับจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม ในความคิดผมเนี่ยครับกล่องสมบัตินะครับผมอาจจะมีนะครับผมการเปิดได้ตัวแรๆนะครับผมหรือว่าตัว6ดาวหรืออะไรที่มันยังไม่เคยมีในเกมนี้มาก่อนนะครับอาจจะแบบฉีกกฎโลกหรือฉีกกฎแห่งเกมนี้ไปเลยนะครับผมอาจจะไม่มีตัวอนิเมะหรืออาจจะเป็นตัวที่แปลกๆก็เป็นได้นะครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้มันแนวอนิเมะนะครับอาจจะไม่มีตัวแปลกอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะมีหรือเป็นไปได้นะครับผมก็คือของขี่นะครับทุกคนหรือว่าอันนี้นะครับเดี๋ยวนะอีโมจิอันนี้นะครับผมนี่นะครับของขี่อันนี้นั่นเองครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอันนี้ก็เป็นได้นะครับทุกคนนะเนี่ยแบบเป็นของขี่อาจจะเป็นแบบว่า รถม้าของซานตาคลอสนะครับนะหรือเป็นอะไรต่างๆนานาก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วก็อาจจะแบบมี skin หรือว่าอะไรเงี้ยทุกคนจำไอ้เจ้าโบลี่หัวม่วงได้ไหมอาจจะแบบว่าเปิดแล้วแบบได้โบลี่ skin สีม่วงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการสันนิษฐานของผมเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับก็นั่นแหละก็จะมีตัวแปลกๆเข้ามาหรือตัวใหม่นะครับผมนะแล้วก็หรืออาจจะมียานพาหนะใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนบุคคลของผมนั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะผมทุกคนโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยใครได้กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคก็สำหรับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม